ต้องรู้ว่านี่คือดุนยา และเมื่อรู้ว่านี่คือดุนยา ถ้าเราเตือนและย้ำตัวเองอย่างนี้ เราจะไม่เกิดความกังวลอะไรเลย ชัดเจนในอายะอัลอันอาม อายะที่สามสิบสอง พระองค์ได้ดำรัสว่า และแท้จริง ชีวิตแห่งดุนยานั้นเป็นเพียงความเพลิดเพลินและการละเล่นเท่านั้น ส่วนที่อยู่แห่งอาคิเราะห์นั้นดีกว่าสำหรับบรรดาผู้ที่ยำเกรง วันนี้ผมและพี่น้อง เราอาจจะได้รับของขวัญจากอัลลอฮ์ในดุนยานะ เราอาจจะมีบ้านที่สวยงาม เราอาจจะมีทรัพย์สินที่มากมาย แล้วเราก็รู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่เรามี แต่สุดท้ายอ่ะเราจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ถาวรจริงๆ และอัลลอฮ์ก็ดำรัสว่าส่วนที่อยู่ในอาคิเราะห์นั้นดียิ่งกว่าสำหรับบรรดาผู้ที่ยำเกรง ดังนั้นดุนยาไม่มีอะไรที่เราจะต้องเอาใจไปผูกเลยนะครับ เมื่อหัวใจเราจดจำเสมอว่านี่คือดุนยา เราก็จะไม่หลงลืมตัวในความสุข แล้วก็จะไม่จมอยู่ในความทุกข์ เพราะเรารู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่สั้นมาก ชีวิตผมและพี่น้องเนี่ยเราเดินทางกันมาผ่านเรื่องราวมากมาย เราอะรู้สึกว่ายาว เรารู้สึกว่าโอ้โหเราให้ฉันมีชีวิตที่นานมากเลยนะ แต่เมื่อวันหนึ่งอะที่เรากลับคืนสู่อัลลอฮ์แล้วเราหันกลับมามองดุนยา เราจะรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยต้องรู้ว่านี่คือดุนยา และเมื่อรู้ว่านี่คือดุนยา ถ้าเราเตือนและย้ำตัวเองอย่างนี้ เราจะไม่เกิดความกังวลอะไรเลย